การที่ราคาตลาดต่ำกว่า NAV เกือบ 30%นี่ มันเหมือนเราซื้อรถมือสองที่สภาพดีมาก แต่รู้ว่าอีกไม่กี่ปีจะหาอะไหล่ไม่ได้แล้ว เลยได้ส่วนลดเยอะเป็นพิเศษ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ใช่เลยครับ ส่วนลดเกือบ 30%นี้ คือสิ่งที่ตลาดจ่ายให้เรา เพื่อชดเชยกับความเสี่ยงเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอนหลังปี 2581 ตลาดได้สะท้อนความเสี่ยงนี้เข้าไปในราคาเรียบร้อยแล้วครับ
ในเมื่อมีความเสี่ยงชัดเจนแบบนี้ แล้วเราในฐานะนักลงทุนจะประเมินความคุ้มค่าได้อย่างไรคะ ว่าส่วนลด 30%กับผลตอบแทน 8%กว่าๆที่ได้ มันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่า
วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง คือการเปรียบเทียบผลตอบแทนกับสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด หรือที่เราเรียกว่าการดู bond yield gap ครับ
Bond yield gap มันคืออะไรคะ
มันคือส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่เราสนใจ กับผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ที่แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย ปัจจุบันผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยอายุ 10 ปี อยู่ที่ประมาณ 1.7%เท่านั้นครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าพันธบัตรที่แทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยให้ผลตอบแทนแค่ 1.7%แต่ 3BBIF หลังหักภาษีแล้วยังให้ 8.17%นี่มันต่างกัน 6%กว่าๆเลยใช่ไหมคะ ส่วนต่างขนาดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันปกติไหมในโลกการลงทุน
ถูกต้องครับ ส่วนต่างที่กว้างถึง 6.47%หรือกว่า 640 basis points นี้ คือส่วนชดเชยความเสี่ยง risk premium
อืม
ที่นักลงทุนได้รับการตอบแทนสำหรับการถือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเรื่องอายุสัญญาอย่างที่เราคุยกันไป
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ